สวัสดีค่ะพบกับเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาดูรถกันนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ที่น่าสนใจแล้วก็ยิ่งใครนะคะ หารถใช้งานอยู่ใช้ในกรุงเทพนะคะ แนะนำเลย ขนาดรถกระทัดรัด แล้วก็มีความประหยัดน้ำมัน แล้วรถของทางเพชรยนต์นะคะ คัดเกรด A มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจอยากได้ข้อมูลของตัวรถนะคะ อยากได้รถไปใช้งานมาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เกยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถกันนะคะสำหรับยาริส 5 ประตูของเรานะคะ ก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ใช้ในกรุงเทพหรือว่าหาที่จอดรถง่ายๆเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 โลลิตรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มาดูคันแรกคันนี้รถปีใหม่ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Yaris นะคะ รถ 5 ประตูได้เป็นรุ่น 1.2 Smart นะคะ ราคาอยู่ที่ 489,000 บาท ได้รถปี 2024 ด้วยนะคะ สภาพรถเดิมน่าใช้มากๆ warranty ศูนย์ยังอยู่ด้วยนะ คันนี้นะคะถือว่าได้เป็นหน้าโฉม All New แล้วด้วยนะคะ รถปี 2024 แล้ว warranty ศูนย์นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าสู่บริการ Toyota ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านใน นี่คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังด้วยนะ ด้านในของตัวรถนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ สลับสีน้ำตาลนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้หน้าจอมีให้พร้อม แล้วก็แอร์ออโต้มีให้นะคะ คอนโซลหน้าเป็นสีดำนะ แล้วก็ระบบแอร์แบ็กมีให้เยอะเลยนะคะ ใครสนใจสำหรับรถปี 2024 นี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29 เท่านั้นนะคะ ถือว่าได้ดอกเบี้ยดีมากๆนะคะ เบาะด้านในห้องผู้โดยสารก็ถือว่าใช้งานน้อยนะคะ ถือว่าได้รถกว้างขวางอยู่นะ คือเป็นรถอีโคคาร์นะคะ เราคิดว่ามันเป็นรถเล็ก แต่ว่ามาดูตัวจริงแล้วคือด้านในสามารถบรรจุของหรือว่านั่งได้สบายเลยนะคะ นี่เลยมาดูหลังด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยนะ ให้ดูหัวน็อตเดิมๆนะ คันนี้ปี 2024 นะคะ ถ้าสนใจแจ้งเก๋ได้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ 1.2 Smart นะคะ นี่สีขาวนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับคันสีเทาดำคันนี้ได้เป็นรถยาริส 5 ประตูนะคะ ยาริส 5 ประตูคันนี้ได้เป็นตัวปี 2023 ไมล์ 25,000 ราคา 529,000 บาท คันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 เท่านั้น เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ปรึกษาเรื่องการซื้อรถกับเกดได้เลย รายได้อยู่ที่ 18,000 บาท ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะ คันนี้นะคะก็ได้สภาพเดิมๆมาเลขไมล์น้อยๆเช่นกันนะคะ ได้เป็นรุ่นพรีเมียมด้วย ด้านในได้เป็นเบาะหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังแล้วก็สลับเดินด้ายสีส้มแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอมีให้พร้อมแล้วนะคะ หน้าจอขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้แอร์ออโต้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้แอร์ออโต้ให้มานะคะ แล้วก็นี่เลยมาดูห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะหนังเช่นกัน นี่นะคะ ก่อนรับรถเราไม่ได้ปล่อยรถแบบนี้นะ เราจะทำสปาด้านนอกด้านในให้นะคะทำสปาด้านนอกด้านในให้ลูกค้าด้วยนะคะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ แต่ว่าคันไหนที่ยังมีwarranty ศูนย์อยู่นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์บริการโตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับยาริส5ประตูของเรา มีคันนี้ราคาพิเศษด้วยนะคะอ่ะมาดูกันนะคะสำหรับคันนี้รุ่น 1.2 สปอร์ต ปี 2023 ไมล์40,000 กับราคา 459,000 บาท คันนี้ได้ราคา 459,000 บาทเท่านั้น สีเทาดำนะคะ ถือว่าได้หน้าโฉม all new เรียบร้อยนะคะ ใครที่อยากได้รถ 5 ประตูนะ หารถใช้งานนะคะ จอดรถง่ายๆนะคะ ประหยัดน้ำมันยิ่งใช้ในกรุงเทพ หรือต่างจังหวัดก็ยังได้นะคะ ก็ถือว่าได้รถประหยัดน้ำมันไปใช้งานนะคะ มาดูในส่วนของด้านในคันนี้ได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้หน้าจอมีให้นะคะ แล้วก็แอร์ได้เป็นแบบ manual นะคะคันนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังของตัวรถเบาะได้เป็นเบาะผ้าเช่นกันนี่นะคะ กว้างขวางนะ รถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะ ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็อเนกประสงค์วางข้าววางของได้เยอะ แล้วยิ่งเป็นของ Toyota Yaris นะคะ ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอึดถึกทนใช้กันยาวๆแน่นอนนะคะ นี่สภาพหัวน็อตเดิมๆนะคะ ก่อนรับรถทำสปาด้านนอกด้านในให้ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะ ใครสนใจคันนี้ 459,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 นะคะ นี่จำเลขทะเบียนแล้วแคปหน้าจอให้เก๋ได้เลยนะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวมีนิสสันอัลเมร่าด้วยนะคะ เครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันเช่นกัน คันนี้นะคะจะเป็นนิสสันอัลเมร่า 1.0 EL ปี 2022 ราคา 369,000 บาท ให้ความเท่มาแบบนี้เลย ได้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะสำหรับคันนี้ได้เครื่องยนต์เทอร์โบแล้วก็แรงเหลือๆแน่นอนนะแล้วก็ได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะรถที่มีความสปอร์ตความเท่นะคะรถที่มีความสปอร์ตความเท่แบบนี้ไปใช้งานนะคะ เดี๋ยวดูด้านในกัน ด้านในของตัวรถนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้าสีดำสลับสีขาวเป็นออกสีเทานะคะ แล้วก็แอร์เป็นแบบ manual นะคะ push start มีให้นะคะ ระบบเกียร์เป็นแบบออโต้มาแอร์แบ็กมีให้เช่นกันนะคะ ถ้าสนใจคันนี้แจ้งเก๋ได้เลยมาดูรถตัวจริงได้นะคะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะ ด้านในห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะ นี่ไม่ปวดขาไม่วางข้าววางของก็ได้นะคะ นี่มีช่องว่างเยอะเลยนะคะ วางข้าววางของก็ได้ ไม่ปวดขาแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่เลยกระจกด้านหลังไล่ฝ้ามาเรียบร้อยนะคะสำหรับนิสสันอัลเมร่าคันนี้ 369,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าสนใจคันนี้สามารถแจ้งเก๋ได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ฝั่งนี้ จะมีเป็นยาริส5ประตูสีเทาดำนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัว 1.2 สปอร์ตเช่นกัน ราคา 429,000 บาท ได้รถปี 2022 นะคะ เลขไมล์การใช้งาน 32,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นหน้าโฉมนี้ใครหาอยู่นะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris นะคะ ถ้าสนใจคันนี้แจ้งเกได้เลยนะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับนะคะ มี warranty หลังการขายให้ แล้วที่สำคัญการจัดไฟแนนซ์ของเรานะคะ มีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นถึงบ้านเลยลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคันนี้นะคะ 429,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจยังไงแจ้งเกได้เลยนะคะ ได้รถที่ประหยัดน้ำมันไปใช้งานคุ้มค่ามากๆนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยนะเดี๋ยวเรามียาริสให้ดูอยู่ด้านหลังอีกนะคะหลายคันเลยน่าสนใจ มาดูยาริสคันนี้ให้ความเท่มากๆนะคะ เพราะว่าแต่งรอบคันมาเรียบร้อยนะคะสำหรับ Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2021 ราคา 399,000 บาท นี่ คันนี้เท่สุดๆเลย อยากแนะนำมากๆนะคะ อยากแนะนำมากๆสำหรับคันนี้นะคะล้อแม็กมีให้โอ้โหแต่งเท่มาเลยนะ นี่นะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้งานอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะได้ความประหยัดน้ำมัน แล้วก็คันนี้แต่งมาเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะปรึกษาเก๋ได้ในเรื่องของการออกรถนะคะ หรือว่าอยากได้ข้อมูลตัวรถเพิ่มเติมแจ้งกันได้เลย มาดูคันนี้ด้านใน พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านมานะคะ แล้วก็หน้าจอมีให้พร้อม เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะนี่เลย 399,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 6,000 ปลายนะคะ ประมาณนี้ 6,500 ถึง 6,800 นะคะ ถ้าสนใจคันนี้แจ้งแกได้นะคะ มาดูรถตัวจริงกันได้เลย ให้ความเท่มาพร้อมเลย พร้อมขับเลยนะคะไปดูยาริสกันอีกต่อเลย มีอีก มีด้านหน้านะคะ สีแดง สีแดงคันนี้นะคะ จะเป็นยาริส 1.2 High นะคะ ปี 2020 กับราคานะคะ 419,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าได้รถที่เท่มากๆนะคะ ด้านหน้าไฟได้โปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยนะคะ สภาพเดิมนะคะ เลขไมล์การใช้งานคันนี้อยู่ที่ 70,000 นะคะ บอกได้เลยว่าได้รถที่ 5 ประตูนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์น่าใช้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะ นี่ push start นะคะ มีให้พร้อมเลย เบาะได้เป็นเบาะผ้าเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ แจ้งเกได้นะคะ มาดูรถตัวจริงกันได้สีแดงสวยนะ คันนี้นะคะ ถือว่าเป็นสีมงคลน่าใช้งานเลยนะคะ ถ้าชอบยังไงแจ้งเกได้เลยสำหรับรถ 5 ประตูนะคะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง จะมีเป็นยาริส ATIV นะคะ ที่ราคาดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ 1.2 Sport นะ 399,000 บาท คันนี้นะคะ ได้เป็นตัว ATIV เป็นซีดานนะคะ แล้วก็ได้รถปี 2022 กับเลขไมล์40,000 เท่านั้นนะคะ ใครสนใจยาริสนะคะ ประหยัดน้ำมัน 23.3 โลลิตรแน่นอนนะคะ แล้วก็ขนาดเครื่องยนต์ 1.2 เท่านั้นนะคะ 1.2 ลิตร แล้วก็ออกต่างจังหวัดได้ ใครใช้ในกรุงเทพก็ได้นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆ มาดูรุ่นนี้ที่ราคาดีสุดๆเลย 319,000 บาท จัดไฟแนนซ์ประมาณอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะคันนี้จัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ 319,000 บาทได้สีแดงสวยๆ ไปใช้งานแบบนี้เลย เป็นรุ่น 1.2e นะคะ ปี 2019 นะคะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่140,000เลขไมล์ข้ามแสนเช็คระยะใหญ่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าประหยัดหลายตังค์เลยนะ ในการเช็คระยะนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถทักบอกเก๋ได้เลยนะ มาดูคันนี้กันนะคะสำหรับ Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2022 กับเลขไมล์50,000 399,000 บาทเช่นกัน ลูกค้าอยากออกเป็นฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะคะ 6,000 กว่าบาทนะ ถ้าสนใจนะคะสำหรับรถเก๋งราคาดีๆนะคะ แล้วก็เลขไมล์น้อยๆปีใหม่ๆ มีหลายๆคันนะคะ ให้เลือกแล้วก็ราคาถูกนะคะ มาดูคลิปนี้หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์ด้านล่าง add ไลน์มาคุยกันนะคะ รถทุกคันมี warranty ให้มีใบ cer ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีช่างตรวจรถให้นะคะ จากบริษัทกลางนะคะ ไม่ใช่บริษัทของเรานะคะ มีมาตรฐานแน่นอนนะคะ เพราะว่าแต่ละบริษัทนะคะเขาจะมีใบ cer ให้นะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษาในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ปรึกษาเก๋ได้นะคะ เพราะว่า1นะคะลูกค้าเครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้ หรือว่าเคยมีประวัติแบบไหนนะคะ ปรึกษากันได้เลยออกรถได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยตอนนี้ แล้วโปรโมชั่นของเราวันที่ 10 เดือน 10 แล้วก็ 11 เดือน 11 นะคะ มีโปรโมชั่นให้แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีไปเลย ก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้ฟรีนะคะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ฟรี แล้วก็ถ้ายางนะคะ หมดหน้ายางแล้วเปลี่ยนให้ฟรี4เส้นเลยนะคะ นี่เป็นโปรโมชั่นของเราที่มีให้นะคะ มีช่างตรวจรถมีใบ cer ให้มั่นใจได้เลยนะคะสำหรับเก๋นะคะ อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์อยากเข้ามาชมรถตัวจริง แวะเข้ามาได้เลยนะคะ ที่นี่บอกได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าลูกค้านะคะอยากเข้ามาดูรถยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แต่เก๋รับประกันได้เลยจะมาดูเห็นรถตัวจริงที่แบบสวยน่าใช้งานนะคะ ไม่ผิดหวังน่าจะมีติดไม้ติดมือไปคนละคันสองคันแน่นอนนะอ่ะประมาณนี้นะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋แน่นอนเก๋จะมารีวิวรถสวยๆนะคะ ราคาดีๆ รถปีใหม่ๆ ให้ชมกันอีกแน่นอนนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับรถยนต์มือสองแน่นอน วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ